นะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ เราอยู่กับเคาะสกอร์จัดไปครับวันนี้หนึ่งหัวเมืองใหญ่กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราจัดคู่เช็คเปิดบ้านเจอกับทางโครเอเชียครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ต้องใช้คำว่าโครเอเชียนี่โชว์เก๋ากดเช็คแบบเสียผู้เสียคนครับ ความพร้อมของทั้งสองทีม ทางเจ้าบ้านอย่างเช็คเองก็ยังนำทัพด้วยโทมัสซูเชกหรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวเป้าอย่างแพทริกชีครับส่วนตัวอื่นไม่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่อย่างใด ส่วนผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียต้องใช้คำว่ายิ่งแก่ยิ่งเก๋าครับลูก้าโมริตเอยอีวานเปริสิตหรือแม้กระทั่งคามาริตคืออายุเยอะแต่เล่นดีเฉยเลยครับ คู่นี้เนี่ยเงื่อนไขของพวกเขาคือการแย่งอันดับหนึ่งของกลุ่มเพื่อเข้าฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติอันดับ สอง จะได้ไปเพย์ออฟยังมองว่าทีมเยือนอย่างโครเอเชียครับ character ฟุตบอลเหนียวแน่นเสียประตูยากโอกาสที่จะยันหรือเก็บชัยชนะได้มีสูง คู่นี้ฟันธงอย่างเป็นกลางครับ ยังมองว่าสายแก่แต่เก๋าอย่างตามหมากรุกโครเอเชียจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ทางโครเอเชียครับ